สวัสดีค่ะนภรค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะป้าพร
จ้า สวัสดี
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนภรเนาะค่ะ
อา จ้ะ
เพิ่นสิฝันว่าจังไรเรื่องราวความฝันของเพิ่นเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเลยค่ะ
เออ โอ้ ฝันอยู่ค่ะ ฝันอยู่ ฝันว่าย้าย ย้ายเข้ามาบ้านเลขที่นี่แหละค่ะ ย้ายมามื้อแรก แต่กี้อยู่ยโสเนาะ
ค่ะ
เป็น เป็นบัตรประชาชนอยู่ยโสก็เลยว่า เออ เพิ่นโน่นนี่นั่น ก็เลยย้ายไปกับผัวไปย้ายเข้ามา
ค่ะ
บ้านนี้ยามมื้อแลงมานอน ฝันพะเยนเพิ่นเขาว่าเด็กน้อยร้องแซวแซวอยู่แม่น้ำเดะ อันงูใหญ่งูใหญ่ว่าซั้น
ค่ะ
โตบักใหญ่ว่าซั้น ข้อยละเหลียวไปข้อยว่า หือ งูใหญ่แม่ซุบ่ซุรู้จักพญานาคบ่ว่าซั้น อุ้ย โตสีทองได้ สูงคอน่ะ สูงท่วมเรือน คอ คอ คองูน่ะ เขาว่างู
ค่ะ
แต่ว่าลายเพิ่นสิลายแดงแดงเป็นขีด ขีดเป็นขีด
ขีดสีแดง
เออ ขีดแบบอยู่นำ นำลายเพิ่นนะ
ค่ะ
โตสีทองงามงาม เขาเลยว่าเด็กน้อยมันก็แล่นหนีติบาดมันย้านเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แล่นหนีแล่นหนีแล่นหนีบาดนี้ หางเพิ่นอยู่ไกลเนาะ แนวคอเพิ่นสูงสูงพู้นน่ะ หางเพิ่นก็อยู่ไกลเขาเลยว่าซุสิว่างูจั่งใดซุบ่จักพญานาคบ่ข้อยว่า
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ข้อยก็แล่นหนีบาดนี้ แขนเพิ่นน่ะ หางเพิ่นน่ะนะอวยมา
ค่ะ
หางเพิ่นน่ะ เพิ่นมาตุ มาตุแขนข้อยนะมาตุมือข้อย
อื ม
มาตุมือ
เอาหางมาถูกแขน
เออเออ คือจั่งคล้ายคล้ายกับสิมาบอก
เกี่ยวหางเขามาใส่
เออเออเออ มาตุแขนข้อยแล่นหนีคือหมู่เดะ แล่นหนีคือหมู่แต่ว่าหางมาตุแขน ข้อยก็เลยว่า โอ้ ต้องออกบ้านเลขที่ข้อย เพราะว่าข้อยก็เคยถูกบ้านเลขที่ข้อยคือกัน
ค่ะ
อือ หนึ่งเจ็ดเก้านี่ข้อยว่ามาแน่นอน
หนึ่งเจ็ดเก้าบ้านเลขที่
เออบ้านเลขที่ข้อยเคยถูกสามตัวเดะ
อ๋
อืม
ค่ะ
อ ค่ะ
บ้านเลขที่นี่ออกเฮงที่สุด หนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่มาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เท่าที่นาพ่อนจำไว้แม่นบ่
เออ ตามที่ฝันมานี่บ่พลาด
ค่ะ
คันฝันลักษณะจั่งซี้ เป็นจั่งซี้ประจำ
เป็นจั่งซี้ฝันถ้าฝันเออ
เลขตัวนี้ประจำ
ถ้าฝัน ถ้าฝันว่าเป็น มันก็แต่ละมื้อมันก็ฝันบ่คือกันเนาะ แต่ว่าเราก็ตีเอามื้อต่อมื้อเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
งวดต่องวดจั่งซี้นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คันเราขอ โอ้ ทุกข์ยากลำบากเพิ่นก็มาให้อยู่เดะ
ค่ะ
เจ้าที่หม้องนี้เพิ่นดีอยู่เดะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แม่เจ้า เจ้าที่เจ้าทางอิหยังดีหมด
เจ้าที่ เจ้าที่ให้หน้านี่บ่ค่ะ
อืม ดี ไร่นำไร่นำนาเราไปเฮ็ดเวียกจั่งซี้เราขอบ่ให้เมื่อยบ่ให้หยัง จั่งซี้ก็มีแรง
อื
ค่ะ
ม บาดนี้ฝัน ฝันมื้อใดคะนี่
ฝันไวไวนี่ล่ะ ฝันเลขนี่ล่ะ เมื่อคืนนี่ค่ะ
อ๋อ เมื่อคืน
อืม อืม
บาดนี้เพิ่นเอาหางมา มา มาใส่แขนของป้าพรนี่
เออ เออ
บ่แน่อายุของป้าพรก็สำคัญเดะ อายุเท่าใดคะเดี๋ยวนี้
อายุห้าสิบสี่ปี
ห้าสิบสี่ ปีเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าคิดว่าบ่ บ่แม่นอายุดอก
บ่แม่นอายุ
บ่แม่นอายุแน่นอน เพราะว่าเราย้ายเข้ามาบ้านเลขที่นี่ เรา คิดว่าต้องเป็นเจ็ดเก้า
เพราะว่าย้ายมาบ้านเลขที่ปึ๊บก็ฝันปั๊บ
เออ เออเออย้ายไปย้ายกลางเว็นยามมื้อแลงก็มานอนฝันเจ้าของก็ว่าเออดีดวงดีแนวดีๆมาเข้าสู่ชีวิตเจ้าของก็ดีอยู่นะ
ค่ะ
อืมคล้ายๆเราเห็นอุ้ยเห็นตัวพญานาคที่แม่นโต
ใหญ่แรง
สูงท่วมเรือนพู้นแหล้ว
สู้ข้อขึ้นเลย
เออ ชูคอขึ้นจนเหลียวเงยขึ้นโอ้โตเหลืองโตสีทองอร่าม
เด็กน้อยก็แลนใหญ่เลย
เด็กน้อยแล่นหนีเลยนำนำแม่น้ำมันเขาบอกบุกเขาหมู่นี่แล่นหนีงะอันงูใหญ่งูใหญ่ว่าซั่นเขาเลยเลี้ยวโอ้ยงูใหญ่หาสุดที่จุนจักพญานาคอืม
ในความฝันประพรนั่นก็ว่า
เออ
อยากเห็นคือกันงูใหญ่เป็นแนวใด
เออ ก็เลยเหลียวเบิ่งซุมันจักพญานาคบ่แต่ว่าขีด ขีดเพิ่นนี่แดง
ค่ะ
อืม
ขีดสีแดงเลย
เออขีดลายเพิ่นนะลายอยู่เลาะคอเลาะเลาะเลาะ
เด็กน้อยที่อยู่ในความฝันนี่ประมาณจักคนคุณป้า
ค่ะ
อุ้ยหลายเด้เด็กน้อยเล่นน้ำหลายเด้เออหลายเด้เออหลายเด้แล่นหนีห้องแซวๆพุ่นได้บ่แม่นน้อยๆคน
หลายแตกยั่วๆเลย เด็กน้อยนี่ก็มีหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ตรงกับบ้านเลขที่ของคุณป้าพอดี
เออเออตรงวันเลขที่เออ
หนึ่งอยู่ทางหน้า หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะ
อืม หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่แหละคิดว่า
ค่ะ
ตัดหน้าตัดหลัง
อืมตัดละตัดหน้าตัดหลัง
อืมค่ะ
ก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบนล่างนี่ล่ะคิดว่าบ่พลาด
ค่ะ อื
ค่ะ
คิดว่าบ่พลาดก็คิดว่าสิซื้อเลข
ม
ค่ะ
คิดว่าบ่พลาด
นี่ล่ะ
งวดนี้แหละ
หนึ่งเก้าเจ็ดนี่ล่ะ
เออ
อืม
เจ้าของก็ว่าสิเฮ็ดหลายเติบอยู่เดะงวด
ค่ะ
เอาใบจักใบสองใบเนาะ
มัก สิซื้อลอตเตอรี่นะเออ
ค่ะ
ค่ะ อื
อาเที่ยถูกรางวัลที่หนึ่งสิว่าให้ได้บ่เนาะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
ฝันดีอยู่เดะ
ค่ะ
ถือว่าฝันดีเนาะ ฝันเห็น
ฝันดี
เห็น
องค์ปู่พญานาค
เออ
เป็นสีทอง
ฝันดีเป็นสีทองเลยบาด
หัวก็แบบหัวของพญานาคเลย
โอ้ยงามเลยก็ยังว่า
โอ้
ก็ยังว่าโอ้ได้เป็นบุญตาเห็นเนาะในฝันเนาะ
ค่ะ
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 งามแต่ได้
เหลื่อมยิบยับเลยบ่
เหลียงนั่นแหล้วเหลียงทอง
โอ้ เหลือง
เหลืองทอง
เลยแหล้ว
ทอง
เออ
แขกแดง
เลย
เหลียงทองแต่ว่าหูในแขกเพิ่นน่ะสีแดงสีลายหน้าลายเขาว่าอืมน้ำคอน้ำหยังเพิ่นจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยชูคอ
บักใหญ่เลยวะ
ท่วม ท่วมเลยแหล้วท่วมกกไม้กกไหลท่วมหยังพู้นแหล้ว
แสดงว่า แสดงว่าสูงท่วมนี่
ค่ะ
เออ
ก็สิเป็นเลขที่สูงอยู่แล้วล่ะ
เออ
ค่ะ เลขสูง
เลขนี่จะมาสูงแล้วล่ะเนาะคุณป้าเนาะ
เลขสูงก็ก็มันก็เข้ากับบ้านเลขที่เจ้าของแหน่แต่เราก็เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะเด็กน้อยมันหลาย
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะ
คนเนาะ
แต่ว่าอายุของคุณป้านี่ห้าสิบสี่ปีก็
อะเออห้าสิบสี่ปี
คัน เอฟ ซี สิกันไว้ก็กันไว้นำก็ได้เนาะ
กันเออก็แม่นอยู่
เอาเป็นตัวกันไว้เนาะคุณป้าเนาะ
อืมแต่ว่าแต่ว่าในความฝันผู้ฝันนี่ว่ามันหนึ่งเจ็ดเก้านี่ล่ะ
อืม
มั่นใจเนาะ
มั่นใจอืม
หนึ่งเจ็ดเก้ามั่นใจว่าเลขที่นี่ล่ะ
เออเออมั่นใจเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่แหละเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราย้ายเข้ามาอยู่อาจเราสิเพิ่งสิย้ายเข้ามาจั่งซี้นะ
คักแรง อืม ค่ะ
อ่าเพิ่นให้โชคเราเนาะ
ย้ายเข้ามา
อาจะให้โชคเรา
ย้ายเข้ามาก็คือฝันเลยเนาะ
ค่ะ
เออฝันเลยก็คิดว่ามันดีอยู่แล้วนะเนาะ
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าหรือหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า อืม ค่ะท่านผู้ชม หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่
จ้ะ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของป้าพรเนาะค่ะเนาะหนึ่งเจ็ดเก้าห้าสี่ค่ะท่านผู้ชมห้าสี่นี่เป็นอายุของป้าพรเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะเป็นตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันที่ป้าพรเพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นองค์ปู่พญานาคค่ะ ป้าพรเพิ่นว่าเพิ่นไปย้ายบ้านเลขที่มาค่ะท่านผู้ชมย้ายมาอยู่กับแฟนเพิ่นเนาะค่ะพอหลังจากย้ายบ้านเลขที่มาในคืนที่มานอนบ้านกลับมานอนบ้านนี่ฝันเห็นองค์ปู่พญานาคองค์สีทองเลยค่ะโตสูงท่วมบ้านเลยค่ะท่านผู้ชมเป็นสีทองเนาะค่ะเนาะก็เอาหางมาแตะกับแขนของป้าพรเพิ่นว่าบาดนี้ป้าพรเพิ่นก็เลยคิดว่าน่าจะมาบ้านเลขที่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของป้าพรเนาะค่ะเนาะประจำงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะแอดกาเพิ่งมาติดตามเป็นคลิปแรกเป็นครั้งแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจังใดกาให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานนำกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางดีๆค่ะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆอยู่หม้องใดแอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของป้าพรค่ะหนึ่งเจ็ดเก้าห้าสี่ค่ะห้าสี่นี่เป็นอายุของป้าพรเองเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ